เปิดบ้านหมอปลา ขายที่ช่วยคนหมดไป 40 ล้าน เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหมอปลา มือปราบสัมภเวสี หรือจิรพันธ์เพชรขาว เป็นผู้ดำเนินรายการนักแสดงนักเขียน อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ ค้าขาย ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ และความเชื่อ มักช่วยเหลือให้คำปรึกษาโดยไม่เรียกค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น หมอปลาชื่อเสียงด้านการปราบ อีกทั้งยังช่วยจับพระสงฆ์ที่กระทำความผิดต่อพุทธศาสนาด้วย และวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของหมอปลากัน ซึ่งบ้านหลังนี้ยังเปิดเป็นร้านกาแฟด้วย และมีโรงทานเลี้ยงข้าววันละ2มื้อเช้าเย็น ส่วนมื้อกลางวันถ้าคนที่ไม่มีจะเลี้ยง ส่วนคนที่มีก็ไปหากินเอาเองได้ เพราะเคยเลี้ยงมื้อกลางวันแล้วมีคนกินทิ้งกินขว้าง เสียหายเยอะ อีกทั้งวันหวยออกก็ไม่เลี้ยง อยากสอนให้รู้จักความเสียดาย เอาเงินที่ซื้อหวยไปซื้อข้าวกินกันบ้าง ซึ่งหมอปลายังได้เผยว่า ตอนนี้มีคนอยู่ประมาณ 200 คน ยังไม่รวมกับคนที่เวียนมารักษาแล้วกลับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูง เพราะตนไม่มีคอนเทนต์ในการเปิดรับบริจาค เพราะถ้าทำแล้วไปเบียดเบียนชาวบ้าน ไปเปิดบัญชีรับบริจาค ตนไม่ทำ เมื่อถูกถามว่าทุกวันนี้เป็นหมอผีหรือหมอรักษาคน หมอปลาตอบว่าแล้วแต่คนจะเรียก คนที่มาหาหมอปลาต้องไปรักษาในโรงพยาบาลทุกคน แต่ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผู้ป่วยรักษามันไม่ดี หรือไม่สบายใจ หมอปลาก็ยินดีให้คำปรึกษา ภรรยายังขายที่ดินที่เชียงใหม่ไป3แปลง รวมเป็นเงินจะ 40 ล้านบาทแล้ว ภายในระยะเวลา 7 ปี ส่วนเหตุผลที่เอาทรัพย์สินของตนเองมาช่วยคน เพราะหมอปลาบอกว่าของที่มีอยู่ตายไปก็เอาไปไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้หมอปลารวยบุญหมดหนี้แล้วไม่มีบ้านไม่มีรถ ให้ช่วยคนโดยที่ไม่ต้องหวังแม้แต่คำว่าขอบคุณ